สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่ง อ่า ปลูก ผักหลังบ้านเนาะครับ พื้นที่แค่ บ่เยอะนะครับ แต่ก็สามารถปลูกอ่า ของได้นะครับบ่ให้ปล่อยพื้นที่ว่าง ก็สิมีขมิ้นนะครับ ขมิ้นขาวเนี่ยครับ นี่ก็จะเป็น ขมิ้นขาวนะครับ เนี่ยครับ หัวขมิ้นครับกำลังแตก ขมิ้นขาวนะครับ อันนี้เอาไปกินกับ พวกน้ำพริกหลน คนก็จะชอบ ก็จะมีใบชะพู นะครับ ใบชะพูอย่างงามเลยครับ เนี่ยครับใบชะพู เขียวงามครับหอม แล้วก็จะมี ถัดขึ้นมาก็จะเป็นมะละกอนะครับมะละกอนี้ตัดไปแล้วนะครับ ตัดต้นไปแล้ว แล้วเขาขึ้นใหม่ เดี๋ยวจะมาตอนนะครับ เดี๋ยวทำพิธีการตอนมะละกอ อันนี้เป็นมะละกอฮอลแลนด์นะครับ เนี่ยครับกำลังเป็นดอก กำลังเป็นดอกก็มีนะครับ เนี่ยครับ หนึ่งสอง สาม สี่ห้าหก หกกิ่งเดี๋ยวจะมาตอนนะครับ เดี๋ยวตอน เดี๋ยวจะตอนมะละกอให้ดู นี่ก็เป็นไม้เป็น เป็นไม้ประดับนะครับ นี่ครับใบชะพูอย่างงามเลยครับ พื้นที่แค่นิดเดียว นี่ครับเดี๋ยวมาดูรอบๆ เนี่ยครับ เกิด ซื้อแล้วซื้อกินแล้วเอามาเหน็บเหน็บเหน็บไว้นะครับ ก็เกิด เนี่ยครับ เกิดแล้วก็ขยายพันธุ์ไป นี่ก็อย่างงาม และนี่ก็ เนี่ยครับสับปะรด สับปะรดเพิ่งปลูกนะครับสับปะรดเพิ่งปลูก สับปะรดเพิ่งปลูกแล้วมันรอลุ้นกันว่าจะเป็นเป็นหัวหรือเปล่านะครับสับปะรดสำหรับสับปะรด เนี่ยครับ นี่ก็จะเป็นสับปะรด นะครับ นี่หลังบ้าน หลังบ้านนิดเดียวนะครับ นี่ก็จะมีอุปกรณ์ ปกติก็จะขึ้นเต็มหมดครับเนี่ยแต่ว่า เนี่ยครับก็จะขึ้นเต็มหมดแต่ว่ามันมันรกก็เลยดึงออกครับ ดึงออกเดี๋ยวจะปลูกอย่างอื่นแทน อาจจะเอาหอมมาลง นะครับ เนี่ยครับ เขียวสวยครับ สำหรับใบชะพู ขมิ้นก็เอามาแค่ หัวเดียวนะครับเอามาหัวเดียวก็ สามารถขึ้นได้เต็มเลย สวยครับสำหรับขมิ้น ส่วนหน้าบ้านนะครับ หน้าบ้านก็จะมี ต้นใบกะเพรา นี่นะครับกะเพรา กะเพรานี่อย่างหอมเลยนะครับ ผัด ปกติจะทำ ปกติจะจะทำเป็น อีหัก อี อ๋อ ตอนนี้มันหักอยู่แล้ว เหลือต้นนี้นะครับ เหลือต้นนี้ต้นเดียว ต้นเดียวกินทั้งปีนะครับเนี่ย กะเพราผัดไก่ เนี่ยทำกะเพรา ถัดมาก็จะเป็นต้นไม้มงคล แล้วก็เป็นต้นมะยมนะครับ มะยมหวาน ปีนี้ยังไม่ออกลูกครับ เพราะฝนตกเยอะ ฝนตกเยอะก็จะไม่ค่อยออกลูก แต่ก็มีลูกบ้างครับเนี่ย ปกติก็จะเป็นเต็มเลยครับเนี่ย เต็มนี้ เต็มเนี่ย ก็แต่ว่ากำลังมีดอกเห็นไหมครับ กำลังเป็นดอกเนี่ยครับ กำลังเป็นดอก ดอกกำลังแตก เนี่ยครับ ปกติก็จะเต็มเต็มเนี่ยครับ เป็นยอดเต็มเลย เนี่ย อันนี้พื้นที่หน้าบ้าน เนี่ยครับ ก็มีมะยม เนี่ยครับกำลังเป็นดอกเห็นไหมครับ กำลังเป็นดอกเต็มเลยครับ ปีที่แล้วพวกที่ปีปีที่แล้วที่ไม่เป็นก็จะเป็นปีนี้ นะครับ เนี่ยครับ ดอกขึ้นเต็ม สวยๆครับสวย เนี่ยครับ เนี่ยครับ ด้านบนกำลังเป็นลูกครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดู อ่าครับ มองไม่เห็น ซูมไม่เห็น เนี่ยครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ยังไงแล้วก็ขอฝาก อ่ากดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ให้กับ บ่าวนนท์ Channel ด้วยนะครับ เดี๋ยว มีคลิปหน้ายังไง เดี๋ยวบ่าวนนท์จะ ได้นำคลิปใหม่ๆ มานำเสนอให้กับ พี่น้องทุกๆคนได้ดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ